ใจเพจนี้ด่วนๆเลยก่อนที่เฟซเพจเจ๊จะปลิวหายนะคะ เจ๊แปลให้ทีฝันเห็นชิ้นส่วนเขาศพ เอาตรงเอาตรงไหมแม่แม่ทุกคนเมื่อคืนเจ๊ฝันเว้ยอันนี้อย่าเพิ่งตีความฝันนะเจ๊ฝันว่า คือเจ๊ฝันว่าเจ๊จะโดน ไล่ยิง จะโดนยิงอ่ะจะโดนยิงแบบทั้งครอบครัว เออแล้วในในฝันคือเจ๊กลัวมากแต่ในฝันอ่ะเป็นเป็นตัวคุมหิวค่ะไม่ได้ยาลดน้ำหนักเป็นตัวคุมหิว มันช่วยลดการกินจุกจิกก็คือว่าเจ๊ฝันว่าแบบจะมีจะมีคนที่คิดไม่ดีมายิงครอบครัวเจ๊แบบเจ๊กลัวมากแต่ว่าในฝันนะเจ๊รอดนะ เจ๊รอดแบบรอดทั้งครอบครัว แต่แบบในฝันมันกลัว เออแต่แบบเลขห้องที่เจ๊ห้องอยู่แปดศูนย์สี่ นะแต่ก็คือที่คิดว่าแบบ ในฝันมันกลัวจังเลยแต่ว่าเราผ่านอุปสรรคมาได้อะเราผ่าน เราผ่านได้อะคือเราไม่ได้ตายนะในฝันนะไม่ได้ตายเมื่อไหร่คะเจ๊อยากสวยเหมือนเจ๊เดี๋ยวแป๊บหนึ่งอีกอีกสองเดือนตอนนี้เดือนหนึ่งแล้วเนาะอีกสองเดือนเจ๊กำลังผลิตอยู่และเทสกับตัวเองอยู่ค่ะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งตัวเองใจเย็น นะคะ แล้วก็ คือเหมือนแบบ มัน ยังไงอะ มันฝันอะแต่เจ๊คิดว่ามันน่าจะเป็นฝันดีเพราะว่า ฝันร้ายจะกลายเป็นดีเนาะเจ๊ก็คิดอย่างนี้นะคะ เออฝันฝันที่เกาหลีเนี่ยแหละว่าฝันว่าตัวเองอาจจะกำลังจะโดนยิงทั้งครอบครัวเลยและในฝันเจ๊กลัวเจ๊ก็นั่งแบบหาวิธีแบบ ฝันว่าโดนและยิงจะมีโชคจริงหรอ เฮ้ยคือแล้วแบบ แล้วแบบว่าในฝันนะคือเจ๊กลัวมากเลยเจ๊ก็แบบเอาตัวรอดได้นะ แบบเจ๊รอดจากผู้ร้ายคนนั้นได้ที่ที่มันจะมายิงเจ๊อะและครอบครัวเจ๊คือเจ๊เอาตัวรอดแต่ในฝันนะคือเรากลัว เรากลัวแล้วเราก็แบบรอดได้เรารอดได้อะไรอย่างเงี้ย เออแต่เจ๊คิดว่าน่าจะเป็นฝันดีเนาะทุกคนเนาะ กินแบบชงไหมแบบเม็ดเลยค่ะแบบเม็ดกินง่ายกินกินเม็ดกินอาหารเสร็จกินข้าวเสร็จแล้วกินตามเลย เออ คือคืออาหารเสริมเจ๊จะไม่ปล่อยให้ตัวเองอด ผอมลงปะคะใช่ค่ะคือจะไม่ปล่อยให้ตัวเองอดนะคะก็คือว่า กินข้าวเสร็จสมมุติเรากินข้าวเสร็จปุ๊บเรากิน หนึ่งถึงสอง เม็ดตามเลยจะได้โชคเหรอฝันแบบนี้จะได้โชคทุกคนฝันว่าจะโดนไล่ยิงจะโดนยิงจะมีโชคใช่ปะ อุ๊ยเริ่มละงวดนี้จะรวยไปด้วยกันนะทุกคนนะวันนี้งวดนี้ขอแตกสามตัวนะ เพราะว่าอยากเห็นทุกคนมีความสุขเจ๊นุ้กอยากเห็นทุกคนมีความสุขปีที่แล้วเจ๊ฝันว่าพี่ชายโดนยิงแต่เออทุกคนพี่พี่เกดกนกจำได้หรอเจ๊ฝันว่าพี่ชายเจ๊โดนยิงอ่ะ เฮ้ยพี่เจตกนกคือ คือแบบดูเจ๊มาเป็นปีๆแล้วนะถ้าอย่างนั้นน่ะอุ๊ยอุ๊ยติดตามกันมานานมากน่ารักจังเลยเจ๊อายุยี่สิบเก้าค่ะยี่สิบเก้าเต็มแต่มันออกมาแล้วสองเก้า แต่เจ๊ให้สองหกนะ เออไปน้ำเงินคือเป็นสองหกนะ เราจะรวยไปด้วยกันนะทุกคนเอาตรงอยากอยากแตกสามตัวแล้วทุกคนถ้างวดนี้แตกสามตัวเป็นวันครบรอบหนึ่งปีนะ สิบหกกรกฎาคมเป็นวันที่ครบรอบเจนุกแตกรัฐบาลไทยงวดแรกคือเจ็ดสองห้า เจ็ดสองห้า สองหกหนึ่ง เจ็ดห้าศูนย์ เจ็ดสองห้าคือสิบหกกรกฎาคมสองหกหนึ่งคือหนึ่งสิงหาเจ็ดห้าศูนย์คือสิบหกสิงหา เออ ออกแล้วออกอีกค่ะเจ๊อายุยี่สิบเก้าเจ๊ต้องบอกยี่สิบเก้าเต็มเต็มเลยค่ะเพราะผ่านวันเกิดมาแล้วเจ๊นุกสวยไปทำอะไรมาคะ เจ๊นุกสวยไปทำอะไรมาก็คือแค่ ทุกคนความอ้วนไม่ทำไม่ได้ทำให้ใครดูดีอันนี้เรื่องจริงนะ เออความอ้วนไม่ได้ทำให้ใครดูดีนะคะแค่แค่เจ๊คิดว่าอย่างนี้เจ๊ผอมคำที่เจ๊ลดน้ำหนักเนี่ยเจ๊แค่เอาตัวเองดูดีไม่อยากสวยเวอร์คือแค่แนวทางผิดถูกก็อย่าว่ากันเด้อแต่ขอให้ทุกคนโชคดีเด้อนะคะสาธุสาธุคำมาห้าวินาทีอ่ะ สองพัน คนสวัสดีค่ะอุ้ยคนดูเยอะจังเลยวันนี้เกิดอะไรขึ้นอ๋อมันหยุดเหรอ เอามา หนึ่ง สอง สาม โอเคห้าวินาทีนะห้าวินาที นะคะตามคำสัญญา วันนี้น่ารักขอบคุณนะคะเจ๊จะไปงาน เอ ทู โอ ไงมันต้องเล่นน้ำต้องถักปงถักเปียเนาะดูผอมลงและสวยมากเจ๊ขอเลขสองตัวหน่อยวันนี้ชอบเลขอะไร เลขเน้นเจ๊เขียนให้ลงในใบนี้แล้วค่ะ ฝันยังยังไม่ฝันเลยตัวเองถ้าเจ๊ฝันเดี๋ยวเจ๊จะบอกถ้าเจ๊ไม่ฝันก็คือไม่ฝันนะเจ๊จะฝันใกล้ๆหวยออกเดี๋ยวรอเลยนะคะเรียกความฝันรู้ว่าทุกคนรอ รอเลยนะรอเลยนะว่าเลขความฝันเจนุกฝากกดติดตามแล้วกดถูกใจเพจนี้ด่วนๆเลยทุกคน ฝากกดติดตามแล้วกดถูกใจเพจนี้ด่วนๆเลยก่อนที่เฟซเพจเจ๊จะปลิวหายนะคะ